สวัสดีครับ ผมนายจิรทีปต์ น้อยเคลือบ รหัส 68301040241 และ นายวชิระ บรรจง รหัส 68301040174 แผนก ช่างไฟฟ้าครับ X1 คือสตาร์ทตัวที่1 X2 คือ stop ตัวที่1 Y1 คือมอเตอร์ตัวที่1 X3 คือสตาร์ทตัวที่2 X4 คือ stop ตัวที่2 Y2 คือมอเตอร์ตัวที่2เมื่อกดสตาร์ทตัวที่1มอเตอร์1จะทำงาน กด stop จะหยุดทำงาน ถัดไป กดสตาร์ทตัวที่2มอเตอร์2ทำงาน จากนั้นกด stop 2หยุดทำงาน ขอบคุณครับ